สวัสดีครับก็ผม Bankgarmo เกม caster ที่มา cast เกม Roblox Scary Elevator 2 นั่นเองครับผมนะ หลังจากที่ผมได้เริ่มเล่น Roblox ผมก็หาพวกเกมแนวสยองขวัญนะผมนะ เพราะท่านก็รู้ว่าผมนี่สายสยองขวัญผมเล่นเกมสยอง เล่นเกมแนว Five Nights มาเยอะมาก ดังนั้นผมก็เลยจะรู้ว่า Roblox มันจะมีแนวนั้นด้วยไหม ก็มาเจอเกมนี้ครับผมนะ ได้ข่าวว่ามันรวมพวก killer ฆาตกรจากในเรื่องต่างๆไว้มากมายผมนะดูหน้า หลายๆหน้านี่คุ้นหน้าคุ้นตาครับผมนะเจสันอะไรเงี้ยผมนะ ตัวตลกอิด อีกา SCP หรือเปล่านะก็มาเขาได้เหรอ <laughs> ประมาณนั้นครับผมนะ แต่ผมไม่รู้นะว่าเล่นยังไง ก็เข้าไปดื้อๆเลยแล้วกันเนาะเราอยู่ในลิฟต์แล้วผมนะ Scary Elevator คือยังไง ผมรู้ว่าต้องขึ้นลิฟต์ แต่ขึ้นแล้วมันจะเป็นยังไง เราต้องทำอะไร ชี้ชี้หาหานี่คือเจสัน โอ้ นั่นไง และเราต้องทำยังไง มันไม่บอกเลยว่าเราต้องทำอะไรในนี้ โน่นเจสันไล่ฆ่าแล้วอ๋อ ตาย โอ้โห แล้วตายเรียงคนเลยคือแล้วเนี่ย แล้วเราทำไงอ่ะ เราต้องทำอะไรอ่ะ เดี๋ยวเราต้องทำอะไรหลบอยู่ในเต็นท์ก่อน หมูเจสันมันไล่ฆ่าคนนู้นแล้ว เราต้องทำอะไรอ่ะ ว้า โอ้มันมาแล้วไปแล้วเว้ย ช่วยด้วยอ่ะ มันมาแล้วเว้ย เราต้องทำอะไรอ่ะ ผมไม่รู้เรื่องเลยหนีเข้าลิฟต์ก่อนไม่ไหวแล้วไม่อยู่แล้ว คือเราต้องทำอะไรมันไม่บอกหน่อยแล้วปะ Come on man เราต้องฆ่าเจสัน เราจะฆ่ายังไง มันมีอะไรให้เก็บปะ เราต้องเก็บของอะไร อ้าว อ้าวไอ้วัด ตกลงว่าเราต้องทำอะไรผมก็ไม่รู้เรื่องเลย แต่ว่าเรากลับขึ้นลิฟต์กันมา ลิฟต์ก็ปิดแล้วผมนะ คือแต่ละอันคือเราต้องมีภารกิจแต่ละห้องแต่ละชั้นมา ผมไม่แน่ใจว่าต้องทำอะไรมันไม่ได้บอกเลย เดี๋ยวรอดูอีกทีแล้วกัน อย่าบังเวลาสิ มันนับถอยหลังใช่ไหมโอเค ผมยังงงๆเกมนี้อยู่ โอ้โอ้โอ้ อะไรวะเนี่ย เฮ้ย ใครอะตัวจาก Minecraft กับผมนะ เราต้องทำอะไร เราต้องทำอะไร เราต้องเก็บนี่เหรอ เราต้องทำอะไร เรามาทำไม เหวอไอ้นั่นมันทำอะไร เราต้องมายืนตรงนี้เหรอ เราต้องทำอะไร คือพอเราลงมาชั้นหนึ่งเราต้องหนีฆาตกร จนกว่าเวลาจะหมดแล้วเราค่อยกลับขึ้นลิฟต์เลยไง แต่นี่ฆาตกรจากโลก Minecraft เหรอ มันเป็นใครวะเนี่ย อันตรายจริงแล้วไอ้นั่นขึ้นไปได้ยังไงวะเนี่ย กระโดดหนี เอ้า เอาโด โด กูตาย โดนมันไล่ฆ่า ผมนึกว่าอยู่ข้างบนจะรอด โอ้ยนิดเดียวจะรอดอยู่แล้ว โอ้โอ้เสียงลั่น เสียงลั่น ผมก็ยังคงงงอยู่ดีนะว่าต้องทำอะไร เฮ้ย <laughs> New Lobby a lot of new killer more item คือเราต้องทำอะไร With this diamond you will win 100 money and this appear around the map. With this coin you win 5 money this appear all around the map. This door is very special so rare. อันนี้คือเก็บเงินคือแต่ละด่านเราแค่ไปเก็บเงินแล้วก็หลบหรือไง ผมไม่เข้าใจว่าแต่ละชั้นเนี่ย ผมต้องไปทำอะไร ไม่รู้เรื่องเลย <laughs> shop นี่อะไร โอ้ speed coin โอ้ นี่อะไร อ่านได้ไหม กดอ่านไม่ได้อะ Help เออ โอ้ย เพื่อนตาย เราต้องทำอะไร วิ่งอันนี้ก็ไอ้นั่นไม่ใช่เหรอ ไอชื่ออะไรนะ ลืม Slender Man เออ เราต้องหาชิ้นส่วนอะไรปะผมก็ยังไม่เห็นว่าต้องเก็บอะไร มันอย่าลากมาสิ อย่าลากมาสิ <laughs> มันมีไอเทมพิเศษที่ผมต้องเก็บตามด่านหรือเปล่า แต่ตังค์ผมก็เพิ่มขึ้นนะ ตอนนี้มี10 40 บาทแล้ว ผมไม่รู้ว่าผมไปเก็บตังค์มาตอนไหน โอ้ มีไฟฉายเหรอ เอ้ย ผมมีไอเทมไฟฉายด้วย ยังไงต้องส่องไฟฉายหาไอเทมเงินจะลากมันมาทำไมล่ะยะ <laughs> fucking shit นะโอ้โอ้กลับมาแล้ว ใช่ไหมพอหมดเวลาก็จะลากทุกคนกลับมาเอง ต่อไปเป็นเบนดี้ป่ะ เออ เห็นมันเขียนชื่อเบนดี้อยู่ คือยังไง ชิปชิปชิปมัน copyright หรือเปล่า ขอปิดก่อน เพลงแบบนี้อาจจะมี copyright <laughs> ลิขสิทธิ์หรือเปล่า ขอปิดแป๊บ ผมไม่แน่ใจวะ โอเค เพลงหายแล้ว เปิดได้ มา นี่อะไร SCP โอ้ shit ไป เปิดประตูห้อง เอาไม่ได้แล้ว เปิดไฟฉาย ติ๊ก เปิด ไปสิ เออ มาในโลก SCP ผมนะ ผมก็ถือว่ามาสำรวจแต่ละห้องก็แล้วกัน โอ้ไอ้นั่นมัน ไอ้นั่นไง ชื่ออะไรนะ กูไม่เล่นแป๊บเดียวกูลืมมาเนี่ย <laughs> มีแค่ตัวเดียวเหรอ มีตัวนี้อยู่กับผมนะ ไอ้ตัวขี้อาย เออ คือเราต้องจ้องหน้ามันเอาไว้จะปลอดภัย ถ้างั้นก็ไม่น่ากลัวนะ ขอแค่จ้องหน้าไว้ก็พอ แล้วเข้าไปได้ไงอ่ะ อ๋อ เข้าไปได้เลย แล้วแค่จ้องหน้ามันไว้ ในนี้มีอะไรไหม หรือมันเป็นแค่โหมดท่องเที่ยว คือเรามาเที่ยวดูห้องต่างๆ แล้วก็อย่าตาย รอดไปได้ก็ได้ตังค์เพิ่มขึ้นเรื่อยๆอะไรประมาณนี้ป่ะ ไอ้กากไอ้ทำไรไอ้เอ้ยมันขยับอยู่นะทำเลยโอ้ยมันลุกแล้วโอ้ย <laughs> แต่มันขี้อายเหรอถ้าเรามองมันก็ เอ๊ะหรือว่าห้ามมองวะ เดี๋ยวนะ ไอ้ตัวนี้มันห้ามมองป่าวะ ผมคุ้นๆว่าตัวนี้มันห้ามมองหรือเปล่า มันไม่ใช่ขี้อายไม่ใช่ มันมีตัวขี้อายกับตัวห้ามมอง นี่มันตัวที่ต้องมองหรือห้ามมองผมก็จำไม่ค่อยได้ โอเค เสร็จห้องนั้นไปผมเนี่ย ต่อไปเป็นห้องไฟนายป่ะ แดน ตูก็งงมาทำไมทำอะไรก็ไม่รู้ได้แต่เข้าสำรวจดูว่ามันนั้นคืออะไรเราต้องมาเพื่ออะไรและเราจะลงลิฟต์ไปถึงไหนบ้านนี้มีกี่ชั้นเห็นเขาบอกว่า400กว่าแล้วเมื่อไหร่เราจะดูจนทั่ว มา โอ้อะไรอะ ซาตานเอ้ย ซาตานจากเรื่องไหนวะเนี่ย โอ้โหอ้าวเข้าไปกันอย่างนั้นเลยเหรอ คือไม่ถ้าเกิดใครทำภารกิจได้ก่อนก็คือได้อยู่คนเดียวเลยไงผมเห็นโอ้โหตายฮะ เห็นพวกที่รีบวิ่งเข้าไปเนี่ยคือเขาเก็บของโอ้ยประตูประตูประตูเย้ เย้ นี่ไงอ๋อนี่ไง item พิเศษผมได้แล้วผมนะผมหาเจอฮ่าโดยกูแย่งไว้โอเคพอจะเข้าใจแล้วผมต้องทำอะไร ในแต่ละ map มันจะมีตังมีอะไรพวกนี้ให้เก็บใช่ไหมผมได้ประตูมาวะโอ้ ประตูที่แรงที่สุดใช่ไหมเอ้ยเอาไว้เอาไว้ คือเราต้องเข้ามาในนี้ถึงจะหาตังค์ถ้าเกิดว่าเราอยู่ในลิฟต์จะปลอดภัยหรือเปล่ารู้สึกถ้าเราไม่ออกจากลิฟต์รู้สึกจะปลอดภัยแต่ถ้าเราไม่ออกไปหาของเราก็อาจจะไม่ได้อะไรเมื่อกี้ผมเจอประตูก่อนด้วยเอ้ย มีลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย God damn it ปิดอีกทีผมไม่แน่ใจพวกเพลงที่มันมีคำร้อง อ๋อนี่เพลงนี้ของวิลสมิธผมจำได้ คิดว่าทุกท่านคงไม่ get กันนะไม่เป็นไรโอเคไหม นะเราต้องรีบออกเลยเพื่อหาให้เจอก่อนคนอื่นโอ้นี่ไงเหรียญแย่ทำไมวิ่งเร็วจังวะ น่าจะมี item เฮ้ยเสียงดังอะไรวะเนี่ย เฮ้ยปิดไฟ เอ้ยไม่ใช่ปิดเสียงแต่ เสียงใครขำเอ้ยนั่นไอ้สอนเอ๊ะคือฆาตกรห้องนี้เหรอ ชิบหายละชิบหายละชิบหายละผมนี้ก่อนดีกว่า ไอ้นั่นคือฆาตกรห้องนี้นี่ที่คือโลกของอะไรผมไม่รู้นะก็ได้เป็นโลกของหนึ่งในตัวละคร horror แต่ผมไม่รู้ว่าตัวอะไร ตอนนี้ต้องรีบหาให้เจอไปให้เร็วที่สุดหาให้เจอปีนขึ้นไป ชั้นบนสุดมีอะไรไหมคนน่าจะเก็บไปแล้วมั้ง ก็ไม่เป็นไร ผมพอจะรู้แล้วผมต้องทำอะไรโอเคโอเค get มันขำอะไรวะ <laughs> อยู่ได้ นี่ไงมันจะมีอันดับอยู่ด้านขวาบนใช่ไหมผมได้ที่2นะเว้ยเก็บตังค์ได้เยอะสุดอะไรงี้ shop เพิ่มความเร็ว speed coin Buy มา yes buy buy สิ buy ไงเอา buy มาแล้วเหรอ โอ้นี่ไง speed up ปีดโหแล้วซื้อมาสัก4อันเปลืองไหมเนี่ย เนี่ยคือผมต้องเอานี้มาแล้วก็เพิ่ม speed แล้วก็รีบไปหาก่อนใครเพื่อนนะผมเนี่ย เออเออเฮ้ย ตัวอะไรเดี๋ยวโน้ดีเข้าลิฟต์เลยฮะตัวอะไรเมื่อกี้โอ้แม่งตบล่วงที่ตัวดอเออดอดอนบนบนบเร็วกว่าบิดกับดีเข้าลิฟต์เอ้ยมันตามเข้ามาลิฟต์ได้ผมนึกว่าไม่ได้นะแม่งเร็วมากแต่ผมมีดีนะผมซื้อความเร็วมาแม่งตามติดตัวเลยดาวอย่าไม่ทันกูหรอกนะไม่ทันกูหรอกไอ้เย่รอดอู้ยชีตแมน โหนี่มันห้องตัวอะไรวะมันเร็วขนาดนี้คุณยาย speed ปะเนี่ยแล้วพวกนั้นมันขึ้นไปได้ยังไง มันมีของเพิ่มกระโดดนั่นไงไอ้กำไลสีฟ้านั่นคือของเพิ่มกระโดดใช่ไหมได้ผมเดา โอเคขายของได้ไหม Gravity Coin อันเนี้ย ซื้อมา อันนี้คือกระโดดสูงแน่ว่าแล้ว ส่วนนี้คือเพิ่มความเร็ว โอเคโอเคใช้ได้ใช้ได้ คือเราต้องซื้อไว้หลายๆอันบอกว่าเพื่อแต่ละสถานการณ์ว่าจะทำยังไง มันขายได้ไหมผมซื้อไอ้นี่มาทำไมตั้งเยอะแยะเนี่ยเผลอกดรัวๆแล้วไอ้โคล่าตุ๊กตาคืออะไรไม่รู้แต่ผมต้องรีบแล้วกด speed แล้ววิ่งก่อนเลยย่า นี่เป็นอะไรไม่รู้อะ ผมเร็วอยู่แล้วผมไม่กลัวหรอกว่าเป็นตัวอะไรยังไม่ทันรู้เลยห้องนี้คืออะไรแต่ตัววิ่งแล้ว ตัวอะไรอะ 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 ตัวอะไรวะ ตัวจากเรื่องไหนอะนึกไม่ออกเลยอะ เฮ้ยเดี๋ยวแอบเก็บอะไรกันเนี่ย <laughs> แบบนี้ก็ ค่อนข้างที่จะไม่ได้ซับซ้อนอะไรแต่ผมก็ยังไม่ค่อยเห็นของเท่าไหร่ ของที่จะเก็บได้ไม่มีอ่ะ รอบนี้ไม่เจอมั้ง Gravity ย่อ เอ้ยมาทำไมกระโดดข้ามหัวย่อเป็นไง ดับนี้แล้วผมนะ เรามีเลือดไหมโดนตบกี่ทีจะตายจะดูยังไงวะเนี่ย ไม่ต้องมั้งผมว่าหลักๆแล้วก็เพิ่มความเร็วแล้วก็ buy all you can God damn it ปิดเสียง Dance Potion Fusion Coin Fusion Coin Fusion Coin นี่ speed แล้วก็ Gravity รวมกันใช่ไหมอันเนี้ย Fusion Coin ผมต้องซื้อราคา 1,100 โอเคให้เดี๋ยวเปิดเสียงก่อนเจฟ go นี่ห้องอะไร Sonic อู้เหรียญเพียบเลย let's go สวยงามแล้วก็ Gravity กด Gravity แล้วกระโดดขึ้นไป ไม่ถึงหรอวะ Gravity ก็กระโดดไม่ถึงทั้งนั้นก็ ปล่อยไป นี่ก็พยายามกระโดดใหญ่มันกระโดดไม่ถึง เหรียญที่นี่ก็คงจะเก็บหมดแล้วได้แค่นี้แหละเฮ้ยตอนนี้ยังมาไล่ด้วยวะโอ้มาเร็วนี่ก็ตันนะฮะโอ้เป็นไงพอผมรู้วิธีเล่นปุ๊บนี่ผมสบายเลยเว้ย อ้าวคนในลิฟต์นึกว่าปลอดภัยโดนไล่ฆ่าเทียตัว <laughs> เฮ้ยขึ้นไปได้เหรออ๋อกระโดดเหยียบหัวกันแล้วขึ้นไปได้เหรอ เอามั่งดิไอ้จิ๊บย่า ขึ้นได้จริงด้วยเหยียบหัวเพื่อนขึ้นได้อ้าว ตายกันหมดเหลือแค่พวกเราอะ <laughs> เพลงของเรื่องไหนกันเนี่ยคือหลายๆเรื่องผมก็ไม่ค่อย get ไงโอ้ ไอ้ข้างบนนั่นอะไรอ่ะ คนใช่ไหม <laughs> ตอนแรกนึกว่าอะไรมันโดนเขาไอ้หัวกะโหลกนี่ทิ่มอยู่บอกว่าอ๋อไม่ใช่มันแค่ขึ้นไปยืน <laughs> ก็นึกว่าอะไรมันอยู่ข้างบนนั้นวะเนี่ย เพลงคุ้นๆนะเพลงของตัวอะไรวะมาผมจะออกไปรีบเก็บก่อนเลย go ที่ไหนเนี่ยใส่ speed แล้วนี่วิ่งวิว เฮ้ย เป็ดเดินดินกินเนื้อคน what the fuck ตัวอะไรวะเนี่ยโอ้โหโคตรสยอง Radio Man ป่ะ <laughs> ไม่แน่ใจ แต่ว่าแบบนี้เหมือนจะไม่มีของอะไรเก็บเลย เคเป็ดเดินดินกินเนื้อคนไททัน ผมนี่กูเลนน้อยยูมินยาเอานี่ก็เต้นใหญ่อะ เสียงแม่งยังวีเลยดูดิโอ้โห นี่ไททันจิตวิปริตวิตฐานผมเนี่ย <laughs> อ้าวตายเฉย <laughs> แบบนี้ไม่มีอะไรเลยอ่ะมีแต่ไททันวิปริตจิตวิถาน เสียงแม่งหวีดแก้วหูมาก Siren Head will kill you มันชื่อว่า Siren Head Silent Hill บอกว่า Siren Head Silent Hill วะ เรียกชื่อแล้วจะเป็น Silent Hill ให้เดา คนนี้แม่งยืนดูกันใหญ่ดูสยองเหมือนกันนะทำเล่นไป ปะเพนก่อน บายสวย Roblox Old Horror Song โอเคถ้าเป็น Roblox Old Horror คงไม่มีลิขสิทธิ์ แต่ว่าโหตั้ง 1,100 เลยวะถ้าเกิดผมซื้อตัว 1,100 ได้ผมก็ใช้แค่อย่างเดียวไม่ต้องเปลี่ยนแล้วมั้ง จริงๆถ้าเกิดผมไม่ซื้อเกินนะน่าจะได้อยู่ซื้อมาทำไมนั่งเยอะไม่รู้ 1,100 เลยแหละ มีระบบ VIP จะมีสายเปย์ก็ทำได้เหมือนกันโอ้อะไรเนี่ย เฮ้ยอะไรอ่ะ วุบวุบวุบเอาหมาเหรอ ไงหมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย what the fuck no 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 โอเคมันสุดแค่นั้นใช่ไหม แค่ผีหมาสยองขวัญนะผมนะ <laughs> คือเราออกไปทำอะไรไม่ได้หมามันดักอยู่แล้วก็เอากำแพงหมากันใครไม่รู้นี่คือโดนเบียดแต่ผมแอบผมจีเนียสผมรู้ผมต้องแอบ แม่งโคตรตกใจเมื่อกี้ หมาหลอน <laughs> เอามาอีกสักตัวแล้วกัน ว่าจะเจอตัวอะไรผมเชื่อผมไม่รู้นะมันมีผีเยอะไหม แต่อันนี้เป็นอะไรที่น่าสนใจนะถ้าโอกาสหน้ามีก็อาจจะแวะมาต่อ อีกสักห้องหนึ่ง ต่อไปห้องนี้ห้องอะไรเฮ้ยโอ้ยตัวหน้าอาเบะแม่งตบล่วง <laughs> แม่งตบตายกันเรียงคนผมเห็นแล้ว ตบตายเรียงคนในลิฟต์อ้าวชิบหายโอ้ no no เข้าประตูได้ไหมเข้าประตูได้ไหมเข้าไม่ได้ด้วยแม่งห้องโคตรแคบแต่ไม่เห็นจะมีอะไรให้เก็บเลยเนี่ยโอ้ ย ไอ้หน้าอาเบะอันนี้ผมไม่รู้ชื่อผมไม่เคยเล่นเกมมัน แต่ผมเคยเห็นอยู่ ดูแม่งตัวหน้าอาเบะไล่ตบโคตรสยองตัวหัว คนนักเลงอะไรตบแต่ผมไม่มีอะไรให้เก็บเลยใช่ไหม เก็บอะไรไม่ได้เฮ้ยเดี๋ยวโดนอัดมุมตาย ตายแล้วอู้ หูตายกันทั้งห้องเลยเนี่ยรอดแค่ไม่กี่คน โอเค <laughs> โอเคงั้นผมขอพักไว้เท่านี้แล้วกันนะผมนะนั่นคือการเล่น Scary Elevator ต่อนะ เป็นอะไรที่น่าสนใจนะได้ทัวร์ห้องของผีต่างๆ เป็นไอเดียเกมที่น่าสนใจใช้ได้ผมนะ ใครชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์แชร์แล้วก็เม้นเพื่อเป็นกำลังใจผมสร้างสรรค์ผลงานที่ผมได้ใครอยากดูผมเล่นเกม Roblox อีกก็อย่าลืมกดไลค์กันเยอะผมนะ อยากให้ผมเล่นซีรีส์ไหนต่อไปก็ทิ้งไว้กดคอมเมนต์ด้านล่างได้สวัสดีก็ขอไปก่อน goodbye and good night พิว